สึกนี้ไหม เวลาส่องกระจกแล้วเห็นผมสวยอย่างใจ ให้ความรู้สึก ให้ผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
เสร็จแล้วค่ะ 1,500นะคะ
เรามาทำความรู้จักกับ Color Beauty Application ที่เราได้จัดสรรขึ้นมาดีกว่านะคะ หน้าแอปพลิเคชัน Color Beauty หน้าแรกจะมีล็อกอินผู้ใช้และผู้ใช้ใหม่สำหรับผู้ใช้ที่ยังไม่มีรหัสหรือว่ายังไม่ได้สมัครเป็นตัวแทนสำหรับแอปเรานะคะ ก็จะมีหน้าให้สมัครดังนี้ค่ะ เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นหน้าเริ่มต้นการใช้งาน หมายถึงเราสามารถใช้งานแอปได้แล้ว ในตัวแอปจะมีการกดเลือกยี่ห้อสีผมต่างๆ มากมายที่เราได้รังสรรค์มาให้คุณลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ แล้วมีสีผมที่คุณลูกค้าต้องการ เพื่อเอามาเลือกกับใบหน้าของเราว่าจะเข้าหรือไม่เข้ากับใบหน้าของเราก่อนทำสีผมด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจของลูกค้า และเพิ่มยอดขายให้แก่ ช่างเสริมสวยต่างๆ ค่ะ